เนอะ
มาหนึ่ง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เออสมมติใส่
Larbpoop ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ ทุกคนกลับมาอีกครั้งกับช่อง
บ
Larbpoop Channel เย้
เย เราอะคิดไม่ออกแล้วว่าช่วงที่แบบโควิดเราจะไปออกกองข้างนอกไม่ค่อยได้แผนที่เราจะไปเที่ยวก็ล่มหมด
ใช่ จริง
เห็นว่าวันนี้มันเป็นวันที่แปลรักฉันด้วยใจเธอจะลงฉายนั่นเองซึ่งเคยดูซีซั่นแรกวะ
ไม่เคย
ไม่เคยดูแต่ปราบร้องเพลงได้หมดเลย
เช่น
กีดกัน
เออแปลไม่ออก
อ่าแปลไม่ออกนะครับแล้วก็โคตรพิเศษ
ใช่
อ่าแล้วก็เพลงล่าสุดที่เป็น intro ของของ episode สองเนี่ยก็คือ
อุ้ย
อะไรนะ
ถ้ารู้อย่างนี้
นั่นจะเป็นแฟนตั้งนานนั่นแหละครับเออ
เออ นั่นแหละใช่ ปราบอะ
ปราบไม่เคยดูใช่ไหม
ไม่เคยดูและเฮ้ยพี่แต่ว่าเคยเคยดูมาบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้ดูเออดูบางบางเรื่องอ่ะโอ๊ย
อ่าซึ่ง นะ คัดคัดอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ครับตอนนี้โดนหมาลุกลาม พีพีเนี่ยรับบทเป็นโอเอ๋วนะครับส่วน
อ่า อ่าครับอ่า
น้องบิวกินอะรับบทเป็นเต๋ซึ่งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปเจอกันในโรงเรียนโรงเรียนนึง
อืม
แล้วเกิดความเข้าใจผิดกันพอโตมาก็เป็นคู่แข่งกันสอบให้ติดอะไรเงี้ยเต๋สอบรอบตรงติดแล้วติดติดมหาลัยที่เต๋อยากเรียนด้วยเกิดเรื่องก็คือไปยืนยันสิทธิ์ที่กรุงเทพแล้วอ่าแต่ไม่ยอมเซ็นยืนยันสิทธิ์
อือหือ อ่า อ่า
โอเอ๋วก็รับโทรศัพท์สรุปว่าโอเอ๋วก็ดีใจแล้วติดอะไรเงี้ยโอเอ๋วก็รู้สึกแย่ตรงที่ว่าทำไมต้องต้องเสียสละให้ตัวเองมากขนาดนั้นทะเลาะกันอีกรอบนึงมันจะมีดราม่าของครอบครัวเต๋กับดราม่าของความรักที่แบบว่าชัดเจนไม่ได้ของโอเอ๋วอะไรเงี้ยความพีคก็คือโอเอ๋วก็ไม่ยอมเอาสิทธิ์นั้นโอเอ๋วก็จะรอรอบ admission เต๋ก็จะไปรอบ
อืม อ้าว
admission เช่นเดียวกันเพื่อที่จะเข้ามหาลัยเดิมสรุปนะครับวันที่ประกาศผล admission น่ะโอเอ๋วฟิตมากก็เลยติดส่วนเต๋ติดมหาลัยที่เป็นมหาลัยสำรองโอเอ๋วเขาได้ไปบนกับศาลเจ้าจีนว่าถ้าถ้าติดอาจจะวิ่งรอบเกาะภูเก็ตซึ่งพอพอเหมือนวันวันที่เขาไปแก้บนนะอยู่ดีๆเต๋ก็แบบมามาช่วยวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไป
แบบ โอ้ย
สารภาพรักกันตรงแหลมพรหมเทพ
โอ้ยไปมาด้วย
เออนั่นแหละแต่ว่าแต่ทั้งสองคนตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ย อ๋อ
เออแปลรักฉันด้วยใจเธอ
แปลรักฉัน
part ที่สองตอนที่หนึ่ง นะครับ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกัน
วันนี้ก็เพิ่งไปเที่ยวมาไม่หรอ
อีกเดือนนึงจะไปอยู่กรุงเทพแล้วว่า
อ๋ออ๋อ
เที่ยวภูเก็ตให้ครบก่อนดิ
งง
กรุงเทพมหานครเย้มาแล้ว
เอ้ยหนึ่งเดือนต่อมา
เสียดายเพราะว่าภูเก็ตมันสวย
รอบนี้ไม่อยู่อะโก
อ๋อโกฮุน
เมื่อกี้คือใครพี่
โกฮุนนี่คือพี่ชาย
อ๋อก็พูด
อ๋อเพราะว่าต้องย้ายของมาอยู่หอ
โอ้ยเอามอไซค์มาด้วย
อันนี้คือมหาลัยของเต๋ที่ติดสำรองอันดับสอง
นี่คณะที่อยู่เรียน
นิเทศ
นิเทศ
น่ารักจังนี่ชอบคนที่เล่นเป็นหมามาก อ๋ออยู่หอในก็ต้องมีรูเมทดิ นี่ไง
เราเต๋นะ
อืมแล้วเมฆ
เราเรียนนิเทศนะ
ถาปัด
เราเป็นคนภูเก็ตนะ
ลำปางเดี๋ยวไว้คุยได้ปะ
ลำปางกับภูเก็ต
ห้องก็โอเคอะแต่ roommate ไม่ค่อยโอเคอะ
<laughs>
จำไว้เต๋นายอยู่ตัวคนเดียวต้องไม่ไปมีเรื่องกับใคร
อืม
เดี๋ยวมาโก้ไปโรงแรมเหรอจะได้ไปเอนหลังนี่นั่งรถกันมาตั้งนาน
หิวไหม
ต้องแบบคิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อ๋อ
ให้มากับโอไปกิน
ไกล
ไม่เป็นไรมา ไม่ทำหน้าอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เต๋เกิดมา
นะ
อาม่าไม่เคยอยู่ห่างเต๋นานๆแบบนี้มาเป็นห่วง อยู่ห่างมาเอาเนี้ยไว้ใต้หมอน อีกอันให้โอเอ๋วไง
นั่นไง
เออ
<laughs>
ดูแลกันให้ดีๆนะลูก
เฮ้ย โอ้ ขนลุก
ไม่มีใครบอกอะไรมาทั้งนั้นแหละ แต่เป็นลูกมาทำไมมาจะไม่รู้
เกลียด
อุ้ยมาดูออกอืม
มามี
คือกูจังเลย อ่าอยู่ไหนแล้วเอ้ยสยามนี่พี่
เออ
เออ
ดาวภูเก็ตอ่ะน้องแม่
โทษที เลทหน่อย พอดีขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่
ขี่มอไซค์
เออยังไงล่ะรองเท้ากู
สวยกว่าคนใส่ละ
เออสวยมากคำใส่
โทษนะที่ใส่นะ
เออ
มันได้แม่มันได้เออเออ
พี่มัน
โอ้ยไปไอ้นี่นี่
เขาถ่ายสวยมากเลยอะ
น้ำตาไหลทำไมอ่ะ แหมโทรศัพท์หนึ่ง
โอ้ยขายของ
มารู้แล้วนะว่าเราเป็นแฟนกัน
เอ้ย
เออ
รู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้เป็นโอเอ๋วก็น่าเสียนะ
เราเขาว่าไงอ่ะ เขาบอกว่าโอ้เอ๋วน่ารักดี มาแอบรู้
มาไม่ได้พูดปะ
มาฝากมาให้
อ่าฮะ
เอาที่เอาไว้ใต้หมอน
อ๋อ อ๋อเออยัน
เขาบอกให้เอา
ยัน
ใช่
ไว้ใต้หมอนน่าจะโชคดี
โอเอ๋ว
เอ้ย
มาฝากเต๋ด้วยนะ
เอออัดเสียงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับภูเก็ตครั้งหน้ามากินข้าวกันนะ
อุ้ยน้ำตาคลออะพี่
เอามันปลดล็อกเด้อ
อุ้ย
มันแบบว่าเออ
มาบอกว่าอยากให้กูเห็นหน้ามึงตอนที่มึงฟัง
โอ้
แล้วไปเล่าให้มาฟังด้วยว่าเป็นไง
มามึงก็โรแมนติกเนาะ
เขาใช้เงาปะ หรือเปล่าวะ ไม่เงาละ
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย คุณน้อง
โอ้
เฮ้ยคนอย่างเยอะ
เออสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพี่
ใช่โอเคทุกคนโอเคเราโอเค
โอเค
เอาจริงป่ะ
โอเคเลย
ร้อนไปทั้งตัวเลยอะ
โอ้ยอย่างดีพี่มีเบรก
ผมอยากเป็นนักแสดงอะ
เหมือนก็ปลดล็อกม้าถือว่าเป็นเป็นแม่สองพันยี่สิบเอ็ดของจริงเพราะว่า
กล้าบอก กูจะไม่ทำให้มึงชอบกู
ยก
ไม่ได้ถามลูกเลยว่าลูกเป็นไม่เป็นก็แบบลูกมีความรักกับคนนี้ทำไมไม่บอกโอ้โหแบบ
อืม ใช่มอบโล่ให้เลย
นี่นี่มองว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนคนก็จะบอกว่าต้องเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแน่เลยถึงคบเพศเดียวกันอะไรเงี้ยแต่สมัยเนี้ยมันแบบ
อืมอืมใช่ แล้วแล้วไอ้นี่ด้วยพี่ยิ่งครอบครัวคนจีนก็จะมองแบบผู้ชาย
เออใช่ใช่ใช่ มาแล้ว
เป็นไง
พูดพูดเหมือนเคยดู
มาอยู่ก่อนกูตั้งสามวัน ชินยัง
พี่ทำไมเขาถ่ายสยามสวยจัง
ช่วงโควิดคนเงียบ
มีแฟนหล่อๆอย่างกูนี่มันเติมหัวใจมึงไม่เต็มหรอ
หล่อมากมั้ง
ไม่หล่อตรงไหน
หล่อเด้อ
รุ่นพี่คณะกู
ใครอะ
เว้ย
กล้าเทียบ
กล้าดิ ออสการ์ดิ I would like to say thank you ขอบคุณครับเซียเซีย
เราสองคน
เราสองคนนะกูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
รีบกลับไปนอนเถอะ เปิดเทอมวันแรกอ่ะแต่ต้องไปหาห้องเรียนอีก
กูว่ากูนอนมึงเลยอ่ะ
เอ้ย
นะหรอ
<laughs> อันนี้เล่นเอง
ผิดด้าน
สรุป
ห้องสวยจังเลยพี่
สรุปสาย อะไรอย่างนี้
น่าจะใช่งั้นแบบไม่น่าจะสวยขนาดนี้
อืม
เจ็ดโมง
ชิปหาย <laughs> ไป หลง
เอส เอ็ม ซี อาร์ ของเดวิดเคเบอร์โลนะคะ ครั้งหน้าถ้าสายเกิน สิบห้า นาทีครูเช็คขาดนะคะ
แรง
ลมรถคอ
พี่ท็อป
<laughs> ไอดอลไอดอล
กูแค้นมาเป็นร้อยๆรอบแล้วเว้ยกูได้แต่บทเล็กๆอะกูท้อกูท้อกูท้อ
เออคนเขียนบท
จนมาเจอวันนี้กูท้อกว่าเดิมอีก
ขอโทษนะครับ ขอเข้าหน่อยนะ
พี่โอบน้องโอบ
เฮ้ยพี่ท็อปคือผมจะมาสมัครชมรมครับ แล้วที่เห็นเนี่ยกรีดอยู่ตะกี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นพี่ท็อปตัวจริงครับ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเอ็นดูน้องเข้ามานี่เลยค่ะพี่ชื่อขิมนะอยู่ปีสามส่วนเนี่ยพี่ท็อปส่วนอีนั่นนะชื่อใจจำหน้ามันไว้เลย
เออหนึ่ง
โทษนะครับ ใจกลับยัง ได้ครับ
หืมหืมหืมว่าแล้วน้องใจเป็น
เป็น
เป็นแฟนคลับพี่เมื่อกี้ ทุกคนมันมันแบบมันฝากปมไว้แล้วนะ
ชมรมก็กำลังจะมีละคร
หนึ่งปม
ก็คือเห็นปะเห็นระยะทางที่ที่ที่เต๋ขับรถมาเรียนปะ
อืม
มันสิบห้าจุดห้ากิโลมันอาจจะแบบว่าระยะทางอ่ะ มันอาจจะเหนื่อยในอนาคตที่ต้องทำงานชมรม แล้วก็อันที่สองอ่ะ เดี๋ยวต้องมี something กับใจ แน่นอน
เช้าแม่งสายแบบสายเลยอะแม่งหลงทาง
เฮ้ยผัดผักกระเฉด
แค่แปดโลนะ
ผักบุ้งไฟแดง
เช็คระยะที่มอเตอร์ไซค์
เฮ้ย ผัดบุ้งเหรอพี่
ขึ้นตั้งสิบห้าโล
เนี่ย
สามารถใจ
นี่ไงเห็นไหม
ทางได้
แล้วนี่ขนเสื้อผ้ามาทั้งหมดเลยเป็น
ก็คือไม่นอนหอเพราะอาจจะอึดอัดกับ roommate ด้วย อืม เออ
อืมยิ้มเลยครับ
สู้
มันก็เหมือนย้ายโรงเรียนแหละพี่
ผูกในไทยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เครียดมากตอนนั้น
โอ้ย
ตุ๊กตาสองตัวนั้นยังอยู่อะ
หกโมง
เออตื่นเร็วขึ้น
หกโมงเลยเหรอมึงนอนต่อได้เลยครับ
โอ้ สองร้อยห้าสิบ
เห็นไหมมันจะเป็นแบบเล็กๆเล็กๆขึ้นไปเรื่อย
มันก็ต้องปรับปรับอะ ไม่ บี ที เอส
ไปทางไหนวะ โอ้โหเราวิน เรื่องจริงมากๆเลยอ่ะ
ทำไมดึกจัง
โอ้ ยังไม่กลับมาเลยตีห้าแล้ว
โอ้ย นอน
อ๋อ
โอ้โห นอนหกชั่วโมงเอง
อ่า
ไม่ค่อยมีปมแล้วอ่ะ
อืม
ไฟปิดค่ะ ตอนนี้ทุกคนมองอะไรเห็นบ้างไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ไฟเปิดค่ะ
ส่วนพวกเราที่ปรับสายตาเข้ากับความมืดได้แล้วเนี่ยก็จะมองเห็น
อ่า
แล้วก็จะสามารถออกมาจัดของบนเวทีได้
อ่า
ใช่ พอสั่งไฟเปิดมันก็จะเหมือนกับเวทมนต์เลยฉากทั้งหมดเปลี่ยนหมดแล้ว
แล้วทำไมพี่ไม่แสดงครับ
จริงๆก็คือ กูเนี่ยอยากเล่นมากเลย
ดูแล
แต่ว่าเลิกเป็นประธานชมรมแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าให้โอกาสคนอื่นดีกว่า ง่วงเหรอ
เปล่า
มึงหาวนะ หาวคือง่วงนะ
ก้อย มารับจ้า
กูลงจะไปหามึงอยู่แล้วมึงจะมาทำไมเนี่ย คิดถึงกูดิ
อะไรก็จะเอานมมาให้ กูว่ามึงนอนหอในดีกว่าวะกูสงสารมึงอะกว่ามึงจะซ้อมเสร็จกว่ามึงจะถึงห้องแล้วก็จะได้นอนอะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยอะไรมึงกูโตแล้ว
อืม
กูอยู่ได้ จะให้ตัวติดกันทุกวันเลยไงไม่ต้องทำมาหากินพอดี เอางั้นเหรอ อืม รักกูเปล่า
ถามทำไมอ่ะ
รักเปล่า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  รักไม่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 
เออ
รัก รักมาก
เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่นอนกับการที่แบบได้มาเข้าชมรมนี้ แล้วก็เพื่อนกลุ่มเมื่อกี้ก็น่าจะมีอะไร เพราะว่าดูหนังนาดาวต้องวิเคราะห์เป็นว่าเราต้องเดาตอนจบ
เป็นไปได้เพราะว่า อ่ะดูทรงเพื่อนเมื่อกี้แล้วอ่ะ
เออ
อาจจะพาไปในแบบเว เวแบบติดเพื่อนหรือเปล่า
เออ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 
แล้วมันอาจจะเกิดปัญหาตามหลังหรือเปล่า
เปลี่ยนไปเพราะว่าติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้
อืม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 
อะไรก็เป็นไปได้
เราจะเรียนฟิล์มอะเราโอ้ยจะเรียนอะไรหรอ
อืมเราว่าเราจะเข้าภาคการแสดง
เพื่อน
โซเหรอ
เฮ้ยดีถ้าเราถ่ายหนังนะเดี๋ยวจะชวนโอเอมาเล่น
เอาดิ ไปกินข้าวไหม
ฝน พี่ขอโทษนะ
เออ
โอ้ย
บ๊ายบาย
เนี่ยแหละแบบบางทีเขามีแก๊งเพื่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเดี๋ยวน่าจะเป็นเด็กเงียบๆด้วยแบบอาจจะ make friend ยาก
อืม โอ้ยเอาเข้าใจ feel เลยอะกลับห้องมาอยู่คนเดียว โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็เตะมาไม่ได้แล้วไง
โอ้ยโคตร get feel อะกลับบ้านมาอยู่คนเดียว
เหรอ
จริงๆคือไม่ใช่ที่บ้านไม่อยู่นะเข้าห้องไปคนเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อแม่ เออนี่ไงเริ่มหาเพื่อน ต่างจังหวัดด้วยไง
อ๋อปรอ มีงาน
เหงาหนึ่ง
นี่แหละเพื่อน
โอ้เอ๋วก็ด้วยนะ นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย
ได้ครับไว้คุยกัน
คิดถึงทะเล
คืนนี้ฉันยาวนาน
เพลงใหม่เหรอ
คงไม่เป็นไร
เฮ้ยเพลงใหม่
ก็คืนนี้ทั้งใจฉันยังเก็บไว้ให้เธอ
เฮ้ย นิเทศศาสตร์
ไม่มีที่นั่ง
ปีหนึ่งป่ะครับ
ไปหนึ่งว่าฮะ
เรานั่งด้วยได้ปะ ได้เอาดิ
แต่งตัวเนียบมากเลย
แล้วแต่มหาลัยเห็นไหมอืม
กี่โมงวันเนี้ยสิบเอ็ดโมงประมาณกี่โมงเที่ยงไงกูจะออกไปกินด้วยดิโอเค
อืม
เออปีโป้
เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะไปซื้อกินไง
นานมากเลยอะ
แย่ละ
<laughs> ถ้าการตลาด
แล้วนี่โอเอ๋วแปลว่าอะไรอ่ะ มันเป็นชื่อขนมที่ภูเก็ตอ่ะ
ขนมอะไรวะ
ขนมโอเอ๋วไง
โอเอ๋วเป็นวุ้นอ่ะมันทำมาจากเมล็ดโอเอ๋วกินเป็นน้ำแข็งใสอ่ะใส่น้ำแดง
ฮะ
ใส่เฉาก๊วย
อยากกินอยากกิน
ใส่ถั่วแดง
คิดถึงบ้านเฉย
เออเออเออ
โอ้ย โอ้
มันอร่อยนะ อร่อยมากเลย
เอออ้าว
เฮ้ย ไม่เป็นไร
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน โอ้ยโคตร get feel
คนดีภูเก็ตก็มีเพื่อนแล้ว
เออ
บ้านกูมีแต่เครื่องทำบิงซูอะไม่รู้ว่าจะแทนโอเอ๋วได้ไหม
เฮ้ยพี่แน่เลย something <laughs> เออที่ปรึกษาเปล่า
เอางี้ ถึงบ้านกูจะไม่มีทะเลเหมือนบ้านมึงนะ แต่ก็มีสระว่ายน้ำ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นน้ำหรือว่าเกิดเหงาขึ้นมาอีกอะ ก็คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านมึงเหมือนกันได้นะ มาได้ตลอดเลยไม่ต้องเกรงใจ
เออ ยังไงล่ะ ตัวนี้เราอยากอยากไปเล่นอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเลยพี่ มันทิ้งปมตลอดเลยอ่ะ
ก็คือฝั่งฝั่งเต๋ก็จะมีจ๋าย
อ่า
ใช่ปะฝั่งโอเอ๋วก็มีเพื่อนคนนั้น
อ่า เพื่อนเป็นที่ปรึกษา และเพื่อนก็มีใจหรือเปล่า
ไม่มีทาง
เอ้ยว่าไป
อ๋ออ๋อชื่อคิว
ฮัลโหลเจอกันนะ
ตอนนี้พี่ท็อปพูดว่าขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย ให้มึงหลับตาสิบวิแล้วค่อยลืมตาขึ้นมา
แบบลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย
แล้วทำไมต้องหลับตา
ท่านลองมองที่ลูกตุ้มนี้ ท่านลองขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย
ขยับลูกตาตามลูกตุ้ม
หลับตา
หลับตาหนึ่ง
สอง สามเก้า สิบ
อ๋ออ๋อ <laughs> ถ้าไฟเปิดแล้วแบบ แฮ่
กูเป็นแค่ backstage อะได้ดอกไม้ด้วยเหรอวะ ละครจบแล้วงี้กูก็ได้กลับไปนอนกับมึงทุกคืนเหมือนเดิมแล้วดิ
เอ้ยเอ้ย โทษค่ะ อันนี้ใครคะเนี่ย แนะนำเพื่อนให้พี่ๆรู้จักหน่อยดีไหมคะ
นี่โอเอ๋วครับ
นี่ไม่ใช่เพื่อน แต่ว่าเป็นแฟนปะคะ เอ๊ะ
ขยี้
อันนี้ที่เรียนนิเทศอนาตศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคตามนั้น มึงเสร็จปุ๊บมึงไปช่วยเพื่อนเก็บพ็อปเพราะเดี๋ยวรปภจะปิดที่นี่ นะคะ ตามนั้นค่ะ
ครับผม
อ๋อ งานมาอีกแล้วอ่ะ นั่นคือ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แล้วมึงจะอยู่กับใคร
ปาร์ตี้บ้านมึงต่อ
โอ้ยแม่เจ้า
นี่ไง
ฉันบอกแล้ว
นั่งทำอะไรตรงเนี้ย
เด้อ
มาหนึ่ง
เฮ้ยมาเร็ว
ไหนล่ะ
เออ ได้เลยพี่
แม่
มันเป็นไปตามที่แบบคิดแน่ๆเลย
หนึ่ง
โอ้ย จบแล้ว
เย
โอ้้ ดี
เรียบร้อยแล้ว
ดีมาก แต่ว่าดีนะพี่
เหนื่อย
เหนื่อย
แต่ว่า อี พี หนึ่งอ่ะมันเป็น อี พี ที่บอกเล่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเช่นปราบ ได้หมดทุกอย่างเลยซึ่งไม่ว่าจะต่อกี่ปีกี่ปีมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้แหละ
อ่าใช่
รอบหน้าเนาะก็จะเป็น part สอง อี พี ที่สองนะครับก็มารอดูว่า
ใช่
มันจะมีอะไรบ้างซึ่งเราจะได้เห็นละตอนท้าย teaser เมื่อกี้ก็คือ ใจจะได้ relate กับเต๋มากขึ้นเออแล้ว
เต๋ ใช่ แล้วก็โอเอ๋ว
แล้วโอเอ๋วก็จะได้
จะ
relate กับคิวอ่าที่เป็นเพื่อนของตัวเองมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวคงมีปมต่ออีก
อืม อืม
แล้วตอนที่อาบน้ำด้วยกันอ่ะเราบอกว่าจะย้ายภาคต้องมารอดูว่าโอเอ๋วว่าเจอปัญหาอะไร
เออ ใช่ใช่
เออไม่ไม่จะไม่เข้า Twitter จะไม่จะไม่อะไรใดๆเด็ดขาดจะไม่เดาเพราะว่าเดี๋ยวเครียด
เอ อ อ่า <laughs>
เราดูซีรีส์เพื่อความบันเทิงนะครับ
อย่าลืม กด
ไลค์
กด
subscribe กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่ง
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะ เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
เหนื่อยแล้วอ่ะ แค่คิดถึง อี พี หน้าก็เหนื่อยแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ เจอกัน <laughs> Larbpoop ครับ